สนุกวิทยาศาสตร์กับครูมณธิดานะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน นะคะ ชั่วโมงนี้เราจะใช้เล่มนี้เหมือนเดิมนะ เปิดไปหน้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ กิจกรรมพัฒนากระบวนการวิทยาศาสตร์ที่สาม อาหารที่พืชสะสมไว้ คุณครูใช้คลิป บางส่วนจาก ดี แอล ไอ ที Classroom ห้องเรียน ดี แอล ไอ ที นะคะ คลิปเป็นของคุณครูวัชรีสมวรรณจากโรงเรียนอนุบาลเชียงคานจังหวัดเลย นักเรียนดูเสร็จแล้วอย่าลืมบันทึกผล การทดลองด้วยนะคะ
การใช้เครื่องเครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์ประเภทแก้ว ประเภทอะไรต่างๆเนี่ยหนูระมัดระวังหน่อยนะลูกนะ เพราะนั้นการใช้เนี่ย เอ่อ ต้องวางให้ถูกที่ด้วยลูก ช่วงที่นักเรียนทำแบบบันทึกกิจกรรมไปนักเรียนก็ต้มใบพืชไปก่อนนะลูกนะ แล้วก็ เมื่อต้มใบพืชเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ถ้าทำกิจกรรมไม่เสร็จนักเรียนสามารถ บันทึกได้ลูกบันทึกกิจกรรมไปร่วมได้เลยค่ะ เอออย่าไปใกล้ลูกพยายามเอาไกลๆไว้ลูกเอทิลนะพยายามเอาไกลจาก ความร้อนไว้ ถ้าไม่ได้ก็ใช้ตัวนั้นสิลูกเออ เออเอาไปเลยค่ะ ใช้ปากคีบช่วยด้วยลูก ต้มต่อไปเลยค่ะ นักเรียนบันทึกเลยลูกก่อนทดลองเนี่ยสารมันมีสีอะไรบ้าง ใบไม้ ก่อนการทดลองมีสีอะไร ค่ะแป้งมัน ผงชอล์ก แล้วก็ ปูนขาว อ่าก่อนการทดลองนะคะทีนี้เรามาดูว่าหลังทดลองไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ นักเรียนเริ่มเห็นสิ่งอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงที่ไหนลูก เออมันออกมาจากไหนคะ อ่ะกลุ่มนี้ได้เลยลูก ใส่ได้เลยค่ะ อ่ะ เออใช้ใช้ปากคีบนะลูกคลี่ให้ออกเป็นใบดีๆ อ่า เอาไฟมันขึ้นเพราะว่าหนูเอาไฟไปใกล้ไงลูก อ่าไม่เป็นไร อ่าไม่ต้องตกใจค่ะ หนูเอาไฟนี่หนูไม่เอานิ้วออกไปไกลๆเข้าใจไหมคะ อ่า ค่ะ ไปล้างค่ะ จะไว้นะคะทุกกลุ่มถ้าหนู ถ้าหนูปิดตะเกียงแอลกอฮอล์ตอนหนูยกอะไรนะลูกเอทิลแอลกอฮอล์น่ะหลอดที่มีเอทิลแอลกอฮอล์น่ะหนูต้องพยายามพยายามขยับให้ห่างกับ ตะเกียงนะคะเพราะว่าเปลวไฟของ แอลกอฮอล์นะคะมันเป็นวัตถุไวไฟลูก อ่ะคีบใส่ที่จานหลุมเลยลูก จานหลุมที่ใบ อ่าใบที่เหลือลูก อ่าทดสอบ ทดสอบดูซิลูกทีเนี้ย อืม อะไรคะ อะไรคะ เอออ่าบันทึกผลเลยลูก
ดูจบไปแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนบันทึกผลการทดลองลงในแบบฝึกหัด และระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นลองมาตอบคำถามกับครูดูซิว่านักเรียนจะตอบคำถามได้ไหม ข้อที่หนึ่ง การสร้างอาหารของพืชคืออะไร เฉลย กระบวนการสังเคราะห์ ด้วยแสงของพืช ข้อสอง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นที่ส่วนใดของพืช เฉลย ส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่ใบ โดยมีสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ข้อสาม อาหารที่พืชสร้างขึ้นคืออะไร และจะถูกเก็บไว้ที่ใด เฉลย น้ำตาลกลูโคส เก็บไว้ในรูปของแป้ง แล้วส่งไปสะสมยังส่วนต่างๆของต้นพืช ข้อสี่ อาหารที่พืชสร้างขึ้นมานั้น สามารถตรวจสอบด้วยสารใดได้ เฉลย ทดสอบแป้งด้วยสารละลายไอโอดีน จะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินเข้ม ข้อห้า กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชมีปัจจัยสำคัญคือ เฉลย คลอโรฟิลล์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ ตอบกันได้ไหมคะนักเรียน พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ.